อัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮิวะบะเราะกาตุฮ์ทุกคนครับ หากอิสลามคืออาคารที่ท่านศาสดามุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมเป็นผู้วางรากฐาน บุรุษที่เราจะกล่าวถึงในวันนี้คือเสาเอกต้นแรกที่ปักลงบนแผ่นดิน เพื่อค้ำยันไม่ให้โครงสร้างนั้นพังทลายลงในวันที่พายุโหมกระหน่ำ ท่านไม่ใช่คนที่เก่งกล้าในการรบที่สุดอย่างคอลิด ท่านไม่ใช่นักปราชญ์ที่รู้ศาสนามากที่สุดอย่างมูอาส แต่ท่านคือผู้ที่มีหัวใจมั่นคงที่สุดในประชาชาตินี้ ท่านผู้นั้นคือท่านอบูบักร อัสซิดดีก รอฎิยัลลอฮุอันฮุ วันนี้เราจะมาเจาะลึกชีวประวัติของท่านอย่างละเอียดทุกแง่มุมครับ ถึงถึง เริ่มจากตัวตนที่แท้จริงของท่าน หลายคนรู้จักท่านในชื่ออบูบักร แต่ทราบไหมครับว่านั่นไม่ใช่ชื่อจริง ชื่อจริงเดิมของท่านในยุคยาฮิลียะห์คืออับดุลกะบะ หรือทาสของกะบะ ต่อมาท่านศาสดาเป็นผู้เปลี่ยนชื่อให้ใหม่เป็นอับดุลลอฮ์อิบนุอุสมาน ตระกูลของท่านคือบานูไตม์แห่งเผ่ากุเรช ซึ่งตระกูลนี้มีหน้าที่สำคัญคือการไกล่เกลี่ยข้อพิพาทและจัดการเงินสินไหม จุดที่น่าสนใจคือเชื้อสายของท่านไปบรรจบกับท่านศาสดาที่ปู่คนที่หกคือมุรอห์อิบนิกาบ บิดาของท่านชื่ออุสมาน หรือฉายาอบูกูฮาฟะห์ ส่วนมารดา ชื่อซัลมาบินติซอกริน หรือฉายา อุมมุลคอยรทีนี้มาไขปริศนาชื่ออบูบักรคำนี้ครับ ทำไมต้องชื่อนี้ คำว่าบักมีความหมายลึกซึ้งสองนัยยะที่พวกเราต้องจำไว้ หนึ่ง หมายถึงความบริสุทธิ์หรือสิ่งเริ่มแรก สื่อถึงบุคลิกของท่านที่เป็นคนรีบเร่งทำความดีเป็นคนแรกเสมอ สอง อันนี้สำคัญมากครับ หมายถึงบิดาของสาวบริสุทธิ์พรหมจรรย์ เพราะท่านเป็นบิดาของท่านหญิงอาอิชา ซึ่งเป็นภรรยาเพียงท่านเดียวของท่านศาสดาที่แต่งงานในขณะที่ยังเป็นสาวบริสุทธิ์พรหมจรรย์ ชื่อนี้จึงเป็นเกียรติยศที่บ่งบอกสถานะพิเศษนี้ครับ นอกจากนี้ท่านยังมีสมัญญานามอื่นๆอีก เช่น อัสซิดดีก ผู้เชื่อมั่นโดยดุษฎี ได้รับหลังจากท่านเชื่อเรื่องการเดินทางอัลอิสเราะห์วันเมะรอจทันที อาตีก แปลว่าผู้ถูกปลดปล่อยจากไฟนรก ซึ่งท่านศาสดาใช้เรียกด้วยความเอ็นดู ลักษณะทางกายภาพของท่าน ท่านเป็นคนรูปร่างผอมบาง ผิวขาว หน้าผากนูน ดวงตาลึก แก้มตอบ ไหล่ลาด และเอกลักษณ์คือ ท่านมักย้องนวดเข่าด้วยเห็นหน้าจนออกสีเรื่อๆ ในยุคยาฮิลียะห์ท่านอบูบักรเป็นพ่อค้าผ้าที่ร่ำรวยและประสบความสำเร็จมาก มีทรัพย์สินกว่า สี่หมื่น ดิรฮัม ท่านเป็นผู้เชี่ยวชาญด้าน เอลมุน อันซาบ หรือศาสตร์แห่งพงศาวดาร รู้จักเชื้อสายของทุกเผ่าเป็นอย่างดี ทำให้เป็นที่เกรงใจ และที่น่าทึ่งคือ ท่านเป็นคนส่วนน้อยที่ไม่เคยบูชาเทวรูป และไม่เคยดื่มสุราเลยแม้แต่หยดเดียว ท่านให้เหตุผลว่า สิ่งเหล่านี้ทำลายเกียรติและศักดิ์ศรีของเป็นมนุษย์ ความสัมพันธ์กับท่านศาสดานั้น ทั้งสองเป็นเพื่อนสนิทกันมาก่อนได้รับแต่งตั้ง โดยท่านอบูบักรอ่อนกว่าท่านศาสดาประมาณ สอง ปีครับ เมื่อท่านศาสดาได้รับวิโอน ท่านอบูบักรคือชายคนแรกที่รับอิสลาม และท่านรับทันทีโดยไม่มีความลังเลสงสัยแม้แต่น้อย ด้วยบารมีของท่าน ท่านได้ชักชวนบุคคลสำคัญระดับ สิบ ผู้ได้รับแจ้งข่าวดีเรื่องสวรรค์มารับอิสลามได้หลายท่าน เช่นท่านอุสมานอิบนุอัฟฟาน ท่านซูเบร ท่านตอลฮะห์ ท่านใช้ทรัพย์สินมหาศาลในการไถ่ทาสที่ถูกทารุณ ผู้ที่มีชื่อเสียงที่สุดคือท่านบิลาล อิบนุรอบาห์ ท่านปลดปล่อยบิลาลจากการถูกหินทับอกกลางทะเลทราย ท่านยังเคยเอาตัวไปแลกเพื่อปกป้องท่านศาสดาจากการรุมทำร้ายของชาวกุเรชหน้ากาบะห์จนตัวท่านเองได้รับบาดเจ็บสาหัส หน้าตาบวมปูด แต่พอฟื้นขึ้นมา คำแรกที่ท่านถามแม่คือ ท่านศาสดาเป็นอย่างไรบ้าง เหตุการณ์ที่สำคัญที่สุดที่อัลกุรอานบันทึกไว้ คือการฮิจเราะห์อักอพยพ ท่านศาสดาเลือกท่านเป็นอัสซอฮิบ เพื่อนร่วมทางเพียงคนเดียว ทั้งสองไปซ่อนตัวที่ถ้ำซาวร์กอรุซาวร์เป็นเวลาสามวัน ก่อนเข้าถ้ำท่านอบูบักรเข้าไปสำรวจก่อน ท่านฉีกเสื้อผ้าตนเองมาอุดรูงูและแมลงป่อง จนร่างกายแทบไม่มีเสื้อผ้าปกปิด เมื่อรูไม่พอ ท่านใช้ส้นเท้าของท่านอุดรูที่เหลือ ขณะที่ท่านศาสดาหนุนตักหลับ ท่านถูกงูกัด พิษแล่นพล่าน แต่ท่านไม่กล้าขยับตัว จนน้ำตาหยดลงหน้าท่านศาสดา ท่านศาสดาจึงตื่นขึ้นมา และเมื่อศัตรูมายืนปากถ้ำ ท่านศาสดาปลอบโยนท่านว่า ลาตะฮซัน อินนัลลอฮะมะอานา อย่าเศร้าโศกไปเลย อัลลอฮ์อยู่กับเรา ในอัลกุรอานสุเราะห์เตาบะห์อายะห์ที่ สี่สิบ ในมะดีนะห์ท่านเปรียบเสมือนเสนาธิการคู่ใจ ร่วมรบทุกสมรภูมิ ไม่ว่าจะเป็นบาดาร์ อุฮุด คอนดัก ในสงครามบาดาร์ ลูกชายของท่านคืออับดุลเราะห์มาน ซึ่งอยู่ฝ่ายศัตรู บอกท่านหลังจากนั้นว่า พ่อครับ วันนั้นผมเห็นพ่อ แต่ผมเลี่ยงไปทางอื่นไม่ลงมือ ท่านอบูบักรตอบสวนทันทีว่า แต่ถ้าพ่อเห็นเจ้า พ่อจะฆ่าเจ้าทันที แสดงถึงหลักการศาสนาที่เหนือกว่าสายเลือด ในปีฮะญะเราะห์ที่ เก้า ท่านได้รับมอบหมายให้เป็นผู้นำขบวนฮัจญ์อามิรุลฮัจญ์ครั้งแรก เพื่อไปประกาศยกเลิกพิธีกรรมของพวกบูชาจเวต เมื่อท่านศาสดาสิ้นชีวิต ท่านอุมาร์ช็อกและถือดาบขู่ผู้คน ท่านอบูบักรเดินออกมาเปิดหน้าท่านศาสดา จูบหน้าผากแล้วกล่าวคุตบะห์ศึกโลกว่า ผู้ใดที่เคารพสักการะมุฮัมมัด จงรู้เถิดว่ามุฮัมมัดได้จากไปแล้ว แต่ผู้ใดเคารพสักการะอัลลอฮ์ พระองค์ทรงดำรงอยู่และไม่มีวันตาย ที่ประชุมณสกีฟะบนีซาอิดะห์ ท่านได้รับเลือกไบอะห์ ให้เป็นคอลิฟะห์ท่านแรก ผลงานใน สอง ปีเศษๆของท่านยิ่งใหญ่มากครับ หนึ่ง. ส่งกองทัพอุสามะห์ยืนยันส่งกองทัพหนุ่มไปชายแดนโรมัน ตามคำสั่งสุดท้ายของท่านศาสดา แม้ใครจะทัดทาน สอง. สงครามริดดะห์ปราบกบฏ ท่านประกาศก้องว่า ขอสาบาน ถ้าพวกเขาปฏิเสธที่จะส่งเชือกผูกอูฐเพียงเส้นเดียวที่เคยส่งให้ท่านศาสดา ฉันก็จะทำสงครามกับพวกเขา ท่านส่งทัพ สิบเอ็ด สาย ปราบผู้ปฏิเสธสกาตและศาสดาปลอมอย่างมูไซลีมะ อัลกัซซาบ จนราบคาบ สาม. รวบรวมอัลกุรอาน มอบหมายให้เซดอิบนุซาบิต รวบรวมกุรอานเป็นเล่มมุสฮัฟ ครั้งแรก หลังผู้ท่องจำเสียชีวิตเยอะในสงครามยามามะ สี่. การขยายดินแดน ส่งแม่ทัพคอลิดอิบนุอัลวาลิดไปเปิดศึกกับเปอร์เซียและโรมัน การบริหารของท่านเต็มไปด้วยความสมถะ ช่วงแรกท่านยังเดินไปตลาดขายผ้า จนท่านอุมัรต้องขอให้รับเงินเดือน ท่านเคยรีดนมแพะให้หยุงไม้ พอเป็นคอลิฟะห์ท่านก็ยังทำเหมือนเดิม ก่อนตายท่านสั่งให้ตรวจสอบทรัพย์สินที่เพิ่มขึ้น และคืนเข้าคลังหลวงให้หมด วาระสุดท้ายท่านป่วยเป็นไข้ในเดือนจุมาดันอาคีรอ ปีฮาจเราะห์ที่ สิบสาม ท่านเรียกบรรดาซอฮาบะห์มาหารือ และเสนอชื่อท่านอุมัรเป็นผู้สืบทอดเพื่อป้องกันความวุ่นวาย คำสั่งเสียสุดท้ายของท่านจับใจมากครับ ท่านสั่งให้ท่านหญิงอาอิชะว่า ให้ห่อศพฉันด้วยเสื้อผ้าเก่าๆที่ฉันใช้ เพราะคนเป็นต้องการเสื้อผ้าใหม่มากกว่าคนตาย ร่างของท่านถูกฝังเคียงข้างท่านศาสดา โดยศีรษะของท่านอยู่ระดับไหล่ของท่านศาสดา ท่านอบูบักรไม่ใช่นักรบที่เก่งที่สุด แต่ท่านคือผู้ที่มีหัวใจมั่นคงที่สุด เป็นเสาหลักที่ประคองอิสลามให้รอดพ้นวิกฤตครับ หวังว่ารายละเอียดทั้งหมดนี้จะทำให้พวกเราเห็นภาพความยิ่งใหญ่ของท่านอย่างชัดเจนนะครับ อัสสลามุอะลัยกุม วะเราะห์มะตุลลอฮิ วะบะเราะกาตุฮ์